สวัสดีค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ตอนนี้นะคะ เราก็ มื้อนี้มืดครึ้มคือฝนสิตก เผากล้าคือเก่าพี่น้องจ้า แต่พี่น้อง อาดำมามื้อนี้เนาะ เฮาสิไปเถียงอาดำซะก่อนจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ไปเถียงนาอาดำก่อน แล้วก็ไปปะทะฝีปาก คันเพิ่นสิอยู่ได้ เพิ่นหอบเครื่องหอบของออกมาพี่น้องเอ้ย บ่ได้ เฮาต้องไปหาเถียงกับนางก่อนหน่อยหนึ่ง หาทะเลาะกับนางก่อน ปะทะกับนางซะก่อน นางอยู่ไสเด้เนาะ มื้อนี้ก็มืดครึ้มคือฝนสิตกนี่พี่น้องจ๋า แต่ก็ยังบ่เห็นว่ามันตกเนาะ ต้องใส่ซักเครื่องนี่บ่จักพี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้าแม่นบ่จักเนาะ นางฮุบเครื่องฮุบของออกมาสินอนอยู่นาแล้ว นางเพิ่งมาแต่สวรรค์นะพี่น้อง เอาแม่เนาะ เอาคุณย่าเนาะ เอายายมังไปโฮงหมอ ไปเฝ้ายายมังอยู่โฮงหมอก็ออกมา ก็ผูกข้อผูกแขนหยังแล้วเวียกแล้วนางก็ออกมา โอ้ย ยังอยู่พี่น้อง เห็นอยู่ เห็นอยู่ จะเฮ็ดหยังยาย บ่ จะเฮ็ดอิหยังเกาะ ฮะ บ่ได้ จะเฮ็ดอิหยัง ฮะ จะหลกกล้าบ่ ในไสกล้าจะหลกนะ อันนี้
นี่แหละ
เห็นหอบเครื่องหอบของออกมาแล้วมันอยู่แล้วบ่ยาย ในไสก่อน อันสุดที่รักคุณอา
อันผัวน่ะ มึงดู ลงมาหาอา มันจะตามหาแนวอื่น เอ้ย ลงมาตามหาแต่ผัว
เอามันฮอดเดือนแล้วเด้อยาย
ผัวกูสิจับผู้บ่าวหมอมาให้มึงอยู่
เพราะ คือบ่จับมาซะ
บัดมื้อมาผัดบ่เห็นกับเจ้าซะ
เอ้า อุ้ย เห็นว่าก็ได้ ผู้บ่าวหมอหล่อเนาะ บ่จับมาให้หลานสาวเจ้า ในไสซะ อันผู้บ่าวหมอเจ้านะ
โอ้ย ก็ฝากไว้เขาเจ้าผัวขู่ผัวคุณหั่นล่ะนี่
ฝากให้เขาผัวขู่ผัวคน
เอามาสิจ้ะ
แล้วเวียกแล้ว แล้วเวียกแล้ว อยู่เฮือนนะ
แล้วเวียกหยัง
เฮาหาว่าเฮ็ดนู่นนี่นั่น
เออ เฮ็ดแล้วว่านี่
มื้อนี้เพิ่นก็ออกมาอยู่เถียงไร่เถียงนาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าเห็นหอบเครื่องออกมา
เครื่องออกมาอยู่ ยามแลงก็เข้ามานอนนำยายคือเก่า
ออกมาเพิ่นก็มาทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย หลานสาวอยู่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังได้พี่น้องเอ้ย นอนเล่นเซยอยู่
อยู่หน้าเนาะ ไปมาข้างกระสาบคูกระดังมาในร้านชา
โอ้ย หนูบ่ได้นอนในนี่เด้อ หนูนอนอยู่กกกระดาวพู้นเด้อ
จ้ะ นอนน่ะนอนอยู่กกกระดาวพู้น
แม่น ตกจักไฮ่หลายก็กะนะ
ไผตกกะอยู่ไส
เอาให้คายแซ่อันเขาว่า
แซ่ก็บ่ได้ตก
ยังบ่ มีวันศีลบ่
วันศีลพู้น
เออ มื้ออื่นวันศีลเนาะ
ทางเมืองพุ้นวันศีลนี่
จะไปกองอยู่ไสยายนี่นะ
ป้า อีเอื้อย
ฮะ อีหยัง
แม่มึงบ่มาเฮ็ดดอกฟางซะ พะหล่นก็ได้กระโดดใช่บ่
โอ้ย ยาย อันนี้
จ้ะ
หนูนี่ก็พาผู้บ่าวมาขย่มมันแถวนี้นะ
โอ้ย บ่มีบ่อน บ่มีบ่อนพามาแต่เนาะผู้บ่าว
แม่นได้ยาย แบบว่ามันอ่อนนิ่มๆ นิ่มๆ มันม่วนนะยายเอ้ย
ออกไปจังซี่เนาะ
แม่น กะมันก็เลยแดงที่ตามพื้นดินแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
แบ่ในเมืองคือแบ่ตัวใดเขาไปกินอันกกมะม่วงอาน่ะ
อ๋อ หนูบ่ฮู้คือกันค่ะ หนูบ่ได้เบิ่ง
เลี้ยงแบ่
ยาย หนูปล่อย หนูบ่ได้เลี้ยงยาย
กกมะม่วงอา
หนูปล่อยมันมา มันอะไรอัน แล้วแต่เด้ มันขึ้นมาได้ <laughs> ก็เว้า นี่ลูกชายหนูขึ้นมาแล้วนะ
เหลือแต่ก้างพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดฮั้วใหม่ ซำนี้มันบ่ได้อยู่เด้อ เอาน้ำเข้าไปอื้อไปอีกยาย กกกระทันอยู่ข้างหนองนั่นนะ ไปตัดเอาโลด
มันได้สิไปอยู่ อันมึงก็ลงทุนให้อาหน่อยติ
ลงทุนหยัง
อันตะนางจักสองเกาะก็พอแล้ว
แม่ จักใบม่อนใบหนึ่งก็พอดอก
กะลานหั้นแหล้ว อาบ่ได้มีเงินดำเงินเดือนพี่ช่าง
ไปอยู่โฮงหมอมา หน้า นานจากหน้าโทรมๆ กลับมาแล้วไคแน่พี่น้องเอ้ย
ไคแน่แล้วบัดนี้
ไคแน่แล้วทาแป้งทาครีม ตอนอยู่หั่นไปซ่าง อันยายจะอาบ อันจักมื้อจะอาบน้ำเทื่อหนึ่งนะ
โอ้ย อาบซุมื้อมันลูกเอ้ย น้ำนะ
บ่
น้ำในโรงพยาบาลก็จะก็มีให้อาบ สิอาบหลายปานใด
นี่ก็สวนเพิ่นพี่น้อง ทางบ่จับ โอ้ย อาบบ่หลายดอก มื้อละสองสามรอบนี่แหละ
อาบหลายกว่าหั่นก็ได้ มึงเสียค่าน้ำค่าไฟเขาเจ้าอยู่เฮ้ย
จ้านะเสียนะ
เสียค่าน้ำค่าไฟนะ คืนละ
คืนละ 220,000
220,000 พี่น้อง
ป๊าด อะลีพี่น้อง คืนละอัน 500
คืนละ 220,000 เสียค่าน้ำค่าไฟ
คืนละ 500 พุ้นติยาย
แล้วเฮาก็อาบเต็มที่บาดนี้นะ ต้องเฮาเสียเลยเด้
อยู่ตึกพิเศษพี่น้อง มันก็เลยอันนั้นเนาะ ค่าน้ำค่าไฟก็ขึ้น
ค่าน้ำค่าไฟก็แพงแล้ว
ขนาดบ้านเฮากะ หว่างหนึ่ง เดือนหว่างหนึ่งนี่นะจ๊ะ บ่เคยฮอด 500,000 ยาย ป๊าดโธ่ เอาว่า พิลึกพิโล 500,000 ได้
กูนี่เด้จ้ะ แค่เสียหลายปานใด
70 80 ผู้ใด
บ่ได้น้อยเด้อ
ยาย กล้วยตัวนี้ตัดกินไปยัง <laughs> เด้ ปีมันนี่ออกมานี่ <laughs> เพิ่นบ่อยู่เลย กล้วยก็บ่งามพี่น้องเอ้ย ออกมากะเหี่ยวๆ ซะ บ่มีไผบำบัดดูแลมัน
ไม่ใช่กล้วย
อ้าว ปล่อยไปเลยเด้ อยู่ลงท่งพุ้นแม่นติ
บ่ มันพอมันมุ่นแล้วกะอันนี้
พอหว่านปุ๋ยแล้วได้
เดี๋ยวพระหว่านแล้วจะคุณบ่ทันดี คุณบ่ซื้อ
มันอันจากพอคืบเลยได้กะนะ ยามกลางเว็นเพิ่นก็ออกมาเฮ็ดโน่นนี่นั่น อาจจะได้ตกจักตากะเมื่อวานน่ะ
สาม
สามบ่
อาจจะได้มันก็ได้สามวาน ได้สามของน้ำจิ๋วนะ เบิดเลยแหละน้ำนะ
อ้าว น้องบักใหญ่ได้
บ่ น้ำนาตะกะจิ๋วขึ้นไปนะ
เอ้า มันสิหยัง เพราะว่ามันบ่ได้มีฝนเนาะ
มันกลืนไปแล้ว กลืนไปแล้ว น้ำจิ๋วขึ้นไปนะ กลืนลงแม่อัน
ธรณี
เจ้านางธรณีเบิด ว่าจังให้อันสร้างอันเมื่อเบิ่งอันโทรทัศน์ให้อยู่
เป็นหยังอีก
ว่าหลอดผ้ามันเสื่อมหรือว่ามันตาย
อ้าว
ของอาชามันก็เบิ่งบ่ได้เรื่อย
ผ้าโลงผ้าแตกแล้วเบิ่งบ่ได้บ่ ไฟดับหลาย ไฟดับหลายแล้วเบิ่งบ่ได้บ่
ใช่แต่ว่า
เมื่อคืนนี่ก็ดับ
เขาก็เบิ่งอยู่อีแม่อันนั่งเฮือนอีชายน่ะ
เมื่อคืนนี่ก็ดับสองเทื่อสามเทื่อ
โอ้ย บ่ได้ว่าสองเทื่อสามเทื่อ หาก็มาว่ากูลุกนี่ กี่ตะเวนขึ้นนี่ไผมานะ
กี่ตะเวนขึ้นนั่นแหละ หนูลุกนึ่งข้าวนะ
เออ กี่ตะเวนขึ้นเลยลุกนึ่งข้าว
ยายเจ้าหนูลุกจักโมงแต่ละมื้อ
บ่เอาลุกจักโมงจ้ะ
หนูลุก 5 โมง 4 โมงครึ่ง มื้อเช้านะก็ตื่นตี 4 แต่ว่าถ้าโมงปลุก 4 โมงครึ่ง จึงได้ลุก
เลยลุกตามโมง
แม่น เขาบอกโมงลุก หนูบ่ได้ลุกเด้อ มันมีโมงของหนูด้วยนะคะ
อีสันดานเอ้ย ตั้งโมงปลุกคำโบ คันโมง
ยายลุก คันลุกดันเลิกหลายก็อดหลับอดนอนเนาะ ยามกลางเว็นก็เผากล้าก็หลับปากกาให้งัวกินบ่ ขยันเลยพี่น้องเอ้ย
นั่นเด้ใช่หมากกะลิง
ขึ้นมาแล้ว ลูกๆ
มาเลยเด้นะ เสียงตรงแหน่งตรงแหน่งขึ้นมาเลย
กินแล้วสิมาเฝ้ากล้าเป็นหมู่หนูบ่แม่นติ
เออ ก็มาเฝ้ากล้าเฝ้าหมู่เป็นหมู่
เป็นหมู่จั่งใด๋ เจ้าของสิตกกล้าอยู่ก้นหนองเลย
ตกกล้าอยู่ก้นหนองก็งัวควายก็ไปมันสิมาเรื่อยๆ
พี่น้อง จักหน่อยเขาก็สิผูกนะ งัวควายก็ได้
บ่ อีแม่โปน่ะปล่อยแล้ว
แม่โปตัวใด
อีแม่โป ก็มาทางหมู่บ้านนี่
ปล่อยแล้ว
แม่ไหน
แม่น ยังแต่อีตาสวดหั้นแหละ
บ่ มึงถือเลขแม่ มึงก็บ่อยากเลี้ยงอาติ
หนูว่าไปเถียงอันนั้นอาสะแดก ผู้ยังว่าอยู่ โอ้ย ตั้ง 60 พัน
มึงนี่ ไปซื้อโลดมื้อนี้นะ
บ่มีแล้ว ยาย เบิดแล้ว
มี
เงินเลขเบิดแล้ว
กาแฟถุงหนึ่งโลดมื้อนี้นะ
บ่ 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 ซื้อมาเฮ็ดหยัง บ่ได้ฮ้อน บ่ได้อันแดด
อ่ะ ปฏิถามมันฮ้อนมันแดด
เอา ก็ถามมันฮ้อนมันแดดจั่งสิกิน กะสิฮอดวันเกิดหนูแล้ว เอาหยังเป็นของขวัญวันเกิดหนูนี่นะ
ใกล้ฮอดวันเกิดแล้ว โอ้ย
แม่น
อาก็สิบ่อยู่กันนะ ของขวัญวันเกิดนะ โอ้ย เดี๋ยวทางบ่ทันได้เบิด
บอกให้เอาผู้บ่าวแพทย์พาหมอมาให้เป็นของขวัญวันเกิดก็บ่เอามาเฮ้ย
ผู้บ่าวแพทย์ผู้บ่าวหมอก็เขาเจ้าก็อยู่ปัวผู้ปัวคนเนาะ
อันซั่นหนูก็สิบ่เถียงเอาดอกของขวัญวันเกิดนะ คันได้ของขวัญวันเกิดตัวอื่น
เออ ยังเท่านี้
ยังเท่านี้แหละ ยัง 10 โต
มาขึ้นนอนเตียงมันเด้นะ
มันแนวนั้นดอก มามันก็เข้าตารางเถียง ก็นอนผู้เดียวมัน
เนี่ย บัดนี้คือบ่ปล่อย
อ๋อ หัวหน้าหมู่ปานนี้
บ่ อันอีเขาจะจอด
เขาบ่เอา
เขา
เขาบ่เอายาย พี่น้อง เบรก
เอ้า อัน
ปล่อยลงแต่เช้าพอขึ้นมา
เครื่องมุมน่ะก็ปล่อยบ่
แม่น
มันคือแต่เครื่องมุม เรียกอีเขาอะไรหยัง
ป่นปลากับอัน เอาชิ้นผัดอันกะเพราอันนี้ กะเพราหมูกรอบ คุณนายคิดว่าวันนู้นสิซอยนี่นะ หึ คิดอยู่
ซอยหยัง
ซอยอันคนอันนี้แหละ
บ่ได้ซอยไปแล้ว
ตะกร้าเฮาก็งัวควายไปวิดแล้วพี่น้องเอ้ย เฝ้าก็เฝ้าแต่เป็ดอันอาดำนี่แหละพี่น้อง จากนั้นมันก็ย่องๆลงไปกับไก่ผู้สองโตดอก ไก่อันแจ้บ่
อากะเวลามันไล่ไก่ อากะสินั่งเบิ่ง มันบ่ไล่เจาะ มันบ่เฮ็ดเจาะ
นั่งเบิ่งก็เบิ่งกว่า
อากะจะ อีอี
อีเอื้อยกับอีเอื้อยบ่ อีเอื้อยเอาตู้มาฟังยาย อีเอื้อย อีเอื้อยเอาตู้ลงมาฟังนำ อีเอื้อยสิได้ยินบ่
ได้ยินก็สิอันนี้ทุนใส่ตู้มันแล้ว เอาจนตู้มันปึ้ง
อีเอื้อย คันว่าตะกร้าเพิ่นก็เขาแนมลงบ่เห็นนะ เพราะว่าหนูอยู่กกกระเดา มันแนมบ่ได้เห็นเด้อซั่น
อาสิจะมาขึ้นมายิง
โอ้ย ทุนหนูก็มีให้เนาะ หนูก็ยิง ตะวาหนูก็ยิงเป็นอยู่
ตัวนั้นมันกินดีก็จะเก็บไว้
แบะเขาไปกินอันใบมะม่วงในไส้ก็ยายเบิด <laughs> เหลือแต่ต้นแกกแซกพี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่ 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 เหลือแต่ต้นแกกแซก
หล่อนคักปะยัง
<laughs> กกอก อ้าว กกอกคือจะบักงามๆหนึ่ง อิหยังกินมัน
อิหยังกิน โอ้ย
บ้งกิน กะสิเฝ้าตะกร้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อวานนี่ก็ไปหาหน่อไม้ ม่วนๆ อาไปหาหน่อไม้มื้อวานนี่นะ ป๊าด มีแต่หน่อใหญ่ๆ ยาย ทางใต้แม่สอน อีแม่สอนพาไป มีแต่หน่อบักใหญ่ๆ ขาวๆ ยายเอ้ย
เจ้าเดี๋ยวกูคิดอยู่แล้วว่าไปทางนี้แล้วมันบ่มี
ทางใด
มันบ่ไปทางหน้าอีแม่สอน
ไปทางหน้าอีแม่สอน ของมันดินทรายหลายเนาะทางนั้นเนาะ มีแต่อันใหญ่ๆ เฮ้ย
ต้มอยู่
ต้มเบิดแล้วยายเอ้ย <laughs> ต้มเบิดแต่เมื่อคืน
ต้มเบิดหรือกินเบิดเนี่ยนี่
ต้มเบิดแล้วก็กินเบิด เอ้า บ่ได้หลายหน่อที่ว่าเห็นเต็มกระต่าดอกม่วงนะอยู่พื้นนะ
มะม่วงยังอะนะ
มะม่วงปุ้มนี่แหละ มะม่วงสุกนี่แม่สอน
สุกแล้ว มาให้ กินบ่ละ
ยังอยู่เถียงนะ
เอาลงมากินหน่อยเด้อ ขึ้นไป
ขึ้นไปเอาโลดแหละ หนูลงมาหนูยังบ่ได้เอาลงมากิน <laughs> พี่น้อง หลานชายมันเป็นตาขาคือหยังนี่วะ
ตาตบเนาะ
คุณยายคะ คุณยายตบหนูไม่ได้นะคะ คุณยายไม่มีสิทธิ์ คุณยายหาสามีให้หนูไม่ได้ คุณยายไม่มีสิทธิ์
จับผู้บ่าวหมอมาผ่าอยู่ พอดีมัน อุ้ย คนไข้เขาเจ้าก็หลายก็ได้กระโดด
ก็เลยแบบ เออ ปล่อยเขาไปซะบ่
ปล่อยเขาเจ้าอันตัว
บ่เป็นหยังดอก หนูหาเองหนูได้ ทำผู้ชายซื่อๆ เอา <laughs> ขิงไปอีก <laughs> ทำผู้ชายซื่อๆ หาอึดหายากอีหยังเด้
ปล่อยเขาเจ้าปัวผู้ปัวคนซะ
แม่น ปล่อยเขาเจ้าเฮ็ดเวียกเขาซะ
เขาเจ้าทำหน้าที่เขาเจ้าซะ โอ้ย ปลูกก้อนไม้มันคือมาปลูกใกล้อันหัวซะจู พอดีงัวมันจะกระจองแล้วแนวนี้
เอา ยายข่าเจ้านี่ก็บ่ลวกกินบ่
ดอกมันนะ
ดอกมันนะ เขาบ่กิน มันหืนกว่าหัวมันได๋ หืนกว่าอันลำมันอีก บ่อยากกินข่า หนูมีข่าอยู่ ก็เลยบ่กินข่า
มีข่าอยู่ หอมนะ คือปลาเนี่ย อาขวดใช่บ่
<coughs> ยาย ข่าตกกล้ามานี่ ยังบ่ได้เข้าสวนเลยเด้อยายเอ้ย
โอ้ อันนั้นก็ดึงอันนี้
หนูเข้าไปอันน่ะ ตัวหนึ่งน่ะ ได้ข้างกกบักหุ่งนะ หนูโลกเสียหญ้าอยู่ วันนี้หนูก็ไปเข้าไปเสียตัวหนึ่ง กะฝนตกใส่แล้วกะบ่ได้หดมาหลายมื้อเลย
บ่ได้หดกะพ่อเขาไปดึงหญ้าแน่
พุ้นแหละ บัดนั้นนะ พุ้นแหละ หนูจึงสิเข้าไปดึงก็ได้
โอ้ กล้วยวิทย์แนวนี้
สิเอาไปจูดอยู่ไสก่อนนี่นะ ไปไว้ดังไฟ นี่ อันนี้เอาไปไว้ดังไฟตัวนี้นะ ไม้นี่นะ
โอ้ย ว่าสิไว้เฮ็ดพื้นให้มันอยู่กำ
บ่ ยาย สิมีมื้อหนูอยู่กำอยู่ติ
โอ้ย ย่างหนูมาอยู่กำ
ย่างหนูบ่ ดีคือกันซะ เนี่ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นกะออกมาก็บ่ได้อยู่ซื่อ คุณอาดำเฮากับพี่น้อง
เอาไว้หาพื้นมาย่างมาล้างชามชาม
บ่อนไปเทเพิ่น เอ้า พี่น้อง
คือบ่เอาน้ำมาอยู่ชวนให้แม่ เอาน้ำเท
<laughs> เนี่ยพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะ มาอันปะทะกับมาดามนิดนึงนะคะ บ่เห็นหน้านางโดนแล้ว เห็นเมื่อก่อนตั้งแต่ไปเอาข้าวปุ้นเพิ่นเลยก็เลยบ่ได้ ผ่านมา 3-4 มื้อแล้วเนาะ เพิ่นก็ออกมานาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่านี่สิบ่ได้มานอนนาดอก แต่ว่ายามกลางเว็นก็ออกมานะ แม่เฮ็ดนู่นนี่นั่นอันใดเนาะ แล้วก็สิตกกล้าวิด มื้ออื่นมื้อฮือ มื้ออื่นเป็นวันศีล วิดวันศีลก่อนเนาะ ก็สิเริ่มตกกล้า แล้วก็สิได้เฝ้ากล้าพี่น้อง โอเคพี่น้อง มื้อนี้ก็สิขอตัวไปก่อนพี่น้องเอ้ย คลิปยาวยืดแล้ว จั่งใดก็ฝากเบิ่งฝากชมแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้อง พุ้น บ่อนเพิ่นไปเท ยาย เจ้าสิย่างหนูคาหั่นติ เจ้าสิย่างหนูคาหั่นบ่ โอ้ย ตายแล้ว